สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับเราได้นะครับ ผมทอทหารครับ
ทาโคม่าครับ
นะครับ เรารายการอะไรนะครับคุณโต้งครับ
Tactical Line ครับเป็นรายการที่น่าสนใจที่สุดในช่วงนี้นะครับ
อ๋อ จริงเหรอครับ
จริงครับ <laughs> ก็
<laughs> ครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างครับวันนี้ครับ
ก็ก็จริงๆรายการเราก็จะพูดถึงเรื่อง Tactical นะครับ ช่วงแรกก็เน้นเรื่องยิงปืนนะครับ แต่ว่าติดตามเราครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราอาจจะมีอะไรหลายอย่างให้ได้ชมนะครับ ก็วันนี้กลับมาที่เรื่องการยิงปืนนะครับ หลายครั้งที่พบว่าการ มือใหม่ที่ไปฝึกทำการยิงปืนเนี่ย ผลการยิงไม่ได้เป็นไปอย่างที่ต้องการนะครับ สิ่งหนึ่งที่พบว่าเป็นปัญหาเล็กๆ แต่สร้างความ ยุ่งยากในการยิงก็คือเรื่องตาถนัด ครับกับมือถนัด ที่วันนั้นพี่โอบอกว่าใช้คำว่าอะไรนะครับ ที่ตามือข้างที่ถนัดกับตาข้างที่ถนัดมันตรงกันข้ามกัน
Cross dominant
อ๋อครับก็
หรือ cross dominate dominant dominate ได้
ลักษณะอาการพวกนี้จะมีปัญหายังไงบ้างครับพี่
ก็มีปัญหาครับ เพราะว่าเวลาเราจับเป้านะครับ เราก็จะพบคือครั้งแรกที่ยิงปืนตอนนั้นไปเรียนรอดอครับ
ครับ
ตอนนั้น ยังเป็นรอดอปีหนึ่ง แล้วปรากฏว่าไปยิงแล้วเป้าดีมากครับ เพราะมันสะอาด
อ๋อครับเป็นมือปืนสันติภาพ
ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ใช่ครับ ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ แล้วก็เข้าโรงเรียนนายร้อยนะครับ จบมาเรียนจนผมเป็นนายทหารก็ยังมีปัญหาเรื่องการจัดกลุ่มกระสุนอยู่ คือกลุ่มได้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด
ครับ ครับ
นะครับ ก็เลยตอนหลังก็เพิ่งมารู้หลังจากไปฝึกกับต่างประเทศครับ
ครับ
ก็ ไปฝึกที่ เอส เอ เอส เนี่ยเขาก็ จับหัวใหญ่เลยนะครับ ตอนแรกคิดว่าเราอาจจะเหมือนบรูซวิลลิสมั้งครับ เพราะว่าทำท่าเดียวกันเลย
ท่าทางการยิงอ๋อ
เหมือนกันเลยครับ ก็เลยคิดว่าคิดว่าเราไปทำ
คิดว่าเราไปติดเป็นฮอลลีวูดสไตล์
อะไรอย่างนั้น แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเรามีปัญหาเรื่องตาซ้ายถนัด แต่ว่าเราเป็นคนถนัดมือขวา
ถนัดมือขวาอ๋อ
ทำให้การจัดศูนย์เนี่ยมีปัญหาครับ
ครับ
ก็กว่าจะค้นพบก็ก็แต่ว่าพอค้นพบแล้วเราก็เริ่มดึงกลุ่มกลับมาในทิศทางที่เราวางแผนไว้
ครับก็ขยายความนิดนึงนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในการยิงปืนให้ผลในหลักเจ็ดประการเนี่ยการจัดศูนย์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยพอตากับมือมันไม่ไม่ประสานกันแล้วเนี่ยจริงๆไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่ว่าต้องรู้ตัวเองนิดนึงถ้ารู้ตัวเองแล้วแก้ไขได้ไม่ยากนะครับทีนี้ปัญหาคือทำยังไงเราถึงจะทดสอบได้ว่าเราถนัดตาข้างไหน
ครับทำยังไงดีครับ
ครับ ก็ผมมีวิธีง่ายๆแนะนำนะครับ วิธีแรกก็คือ ทำมือนะครับเป็นรู
ครับ
นะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับ เพื่อเอ่อมองผ่านนะครับ หลังจากที่ทำมือในลักษณะนี้ได้แล้วนะครับ ก็กำหนดเป้าหมายห่างออกไปประมาณ สิบ เมตรนะครับ เป้าหมายไม่ควรจะใหญ่มากนะครับ ความสูงก็ไม่น่าจะเกิน ห้า นิ้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ มองผ่านด้วยสองตานะครับ ผ่านมือที่ทำรูนี้ไว้นะครับ ให้เห็นเป้าหมายชัดเจนด้วยสองตานะครับ จากนั้นค่อยๆดึงมือเลื่อนกลับเข้ามาหาตานะครับ ปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะครับ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยตาสองข้างของเราเนี่ย จะมีความสามารถในการมองที่ต่างกันที่ ข้างขวาหรือข้างซ้ายที่จะถนัดมากกว่า มือที่เลื่อนกลับเข้ามาเนี่ยโดยระบบของร่างกายเนี่ย ก็จะถูกเลื่อนกลับเข้ามาที่ตาข้างที่ถนัดโดยธรรมชาติครับ
อืมครับแล้วเอ่อจริงๆตัวของพี่เองเนี่ยก็ใช้อีกวิธีหนึ่งซึ่งอาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าของของคุณโต้งเนี่ยก็คือใช้มองไกลแล้วก็ไปคล้ายๆให้มันเป็นเป้าใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ของพี่เองเนี่ยคือบางที่ที่เราอาจจะเป็นพื้นขาวเลยหรือว่าอยู่กับผนังเราอาจจะใช้อ่ามือครับก็ของพี่คือคือใช้ให้อ่ายื่นมือไปข้างหน้านะครับแล้วก็อ่ามองที่ปลายเล็บนะครับจากนั้นดึงนะครับดึงเข้าหาตัวเองนะครับเราจะพบว่าอ่านิ้วเราเนี่ยจะถูกดึงเข้าหาตาที่เราถนัด นะครับหรือตาที่เราใช้เป็นหลักในการมอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในกรณีที่พื้นหลังขาว
อ่าฮะ
นะครับซึ่งเช่นอยู่ผนังบ้านแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับเราอาจจะ ใช้ตรงนี้เล็งได้
ตะกี้ที่ลองเนี่ยพบว่าพี่โอถนัดตา
ซ้ายครับตาถัดตาซ้ายครับ
ในขณะที่ถนัดมือขวาอ๋อลักษณะนี้ที่เรียกว่า
ขวาครับ cross dominant
อ๋อครับก็เนี่ยครับก็ถ้าถ้าเรารู้ว่าเราถนัดตาข้างไหนนะครับแล้วมือข้างไหนเนี่ยปรับท่าทางนิดนึงเนี่ยผลการยิงดีขึ้นแน่นอนนะครับ
ครับแน่นอนครับเพราะว่าอย่างน้อย หลายคนก็ถ้าเขาพยายามจะจับท่าทางให้เราเรามีปัญหาเรื่องการเล็งเนี่ยเราก็จะตอบเขาได้ว่าอ๋อผมเป็นคนที่ถนัด ตาตรงข้ามกับมือขวา
ครับก็ ทดลองแล้วนะครับ ใช้ได้ผลนะครับหรือถ้าอย่างไร ท่านผู้ชมลองไปทดลองดูนะครับว่ามันได้ผลอย่างที่ทดลอง ให้สาธิตให้ชมนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่า เราได้ลองแล้วเราเชื่อว่าทำได้
ครับ ครับซึ่งถ้าเราทำได้ก็คุณจะทำได้ครับ
ครับ คุณก็ทำได้ครับ